จากผู้พัฒนา Broforce เกมยิง side-scroller แนวทำลายล้างในสไตล์ Pixel Art Freelife เปลี่ยนบรรยากาศมาสร้างเกมแนว simulation ที่ให้เราเปลี่ยนพื้นที่อันแห้งแล้งให้กลายเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ในชื่อเกมใหม่ของพวกเขาว่า Terra Nil ครับ EXP วิดีโอนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับว่าหลังจากเล่นตัว demo จบแล้วคิดเห็นยังไงบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่คุณผู้ชมจะเห็นพื้นที่แห้งแล้งที่มีแค่ดินหินและก็ซากต้นไม้ที่เหี่ยวตาย เกมจะสอนระบบพื้นฐานให้เราโดยเริ่มจากการสร้าง turbine หรือว่ากังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า เงื่อนไขก็คือ unit นี้จะสร้างได้เฉพาะบนก้อนหินเท่านั้นครับ ตามด้วย unit ปรับพื้นดินและทำลายสารพิษตกค้างอย่าง Toxin Scrubber ทั้งนี้การสร้าง unit ที่สองจะถูกจำกัดเอาไว้ในอาณาเขตที่กระแสไฟฟ้าจากกังหันลมนั้นวิ่งไปถึง ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับพื้นที่แห้งแล้งปนเปื้อนมลพิษก็พร้อมจะเพาะปลูกอีกครั้ง ต่อไป unit อันที่ สาม ที่เป็นพื้นฐานก็คือ Irrigator ครับที่ทำหน้าที่เปลี่ยนดินและอากาศให้เป็นทุ่งหญ้าที่ก่อเกิดเป็นน้ำต่อไปได้ ทั้งนี้หญ้าจะขึ้นได้เฉพาะพื้นที่ที่เปลี่ยนสภาพแล้วเท่านั้น อีกทั้งถ้ามาเปลี่ยนพื้นมลพิษให้เป็นพื้นดินโดย Toxin Scrubber ในภายหลังหญ้าที่อยู่ในพื้นที่ของ Irrigator ที่สร้างไปก่อนหน้าจะไม่ขึ้น เราจะต้องมาสร้าง Irrigator อีกอันทับพื้นที่ที่ยังว่างอยู่ในภายหลังนั่นเอง Gameplay ที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือทรัพยากรที่เป็นไอคอนใบไม้สีเขียวบริเวณฝั่งขวาล่างของจอจะโชว์ขึ้นมาครับ จุดเด่นมากๆของ Terra Nil ก็คือทรัพยากรที่เราได้เล่นใน demo จะมีแค่ประเภทเดียวอันนี้เลย และการสร้างไม่ได้หมายถึงการลดลงของทรัพยากรเหมือนเกมสร้างเมืองอื่นๆ เพราะนี่คือเกมที่มีเป้าหมายเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของ map นั้นๆให้ดีขึ้น นั่นก็แปลว่ายิ่งสร้าง item ที่มีผลต่อการพัฒนา Ecosystem ให้ดีขึ้นมากเท่าไหร่ ทรัพยากรสีเขียวอันนี้ก็จะมากตามไปด้วยทีนี้เมื่อคุณผู้ชมเข้าใจพื้นฐานเป้าหมายของเกมจะปรากฏในไอคอนวงกลมใหญ่ๆมุมซ้ายล่างที่มีตัวเลขแสดงเปอร์เซ็นต์นะครับ ณ ตอนนี้เป้าหมายที่ผมต้องทำก็คือเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นสีเขียวให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตัวเลขคุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าตัวเกมจะคำนวณให้เอง รวมทั้งก่อนจะวาง unit ระบบจะคำนวณให้หมดนะครับว่าเราจะเสียทรัพยากรเท่าไหร่ และจะได้กลับมาแค่ไหน อีกทั้งถ้าเราคิดว่าตัวเลือกสร้าง unit ครั้งล่าสุดไม่โอเค ผู้เล่นก็จะได้รับโอกาสให้กด undo ได้หนึ่งครั้งที่เป็นการสร้างครั้งล่าสุดได้อีกด้วยเอาละครับเมื่อสร้างพื้นที่สีเขียวจนถึงเป้าหมาย ภารกิจใหม่จะเข้ามานะครับนั่นก็คือการสร้างพื้นที่ป่า พื้นที่บึง แล้วก็ทุ่งดอกไม้ให้ได้ตามที่เกมกำหนด ผมบอกเลยว่ามันเริ่มสนุกตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราจะเริ่มสร้าง unit ที่ผลิตน้ำลงลำธาร unit สร้างก้อนหินบริเวณติดลำธารเพื่อเพิ่มจุดติดตั้ง turbine อาณาเขตที่กระแสไฟฟ้าไปถึงก็จะได้กว้างขึ้น รวมทั้งการใช้เครื่องยิงลำแสงเพื่อเปิดเส้นทางน้ำก็จะเป็นตัวเลือกให้ผู้เล่นด้วยเช่นกัน เอาละครับทีนี้เราจะสร้างพื้นที่ทั้งสามแบบขึ้นมาได้ยังไง ผมเริ่มต้นกันที่ทุ่งดอกไม้ที่ง่ายที่สุดกันก่อนนะครับก็คือเราแค่สร้าง beehive หรือว่ารังผึ้งบน unit ต้นไม้ ซึ่งถ้ารอบๆเป็นทุ่งหญ้าอยู่แล้วอาณาเขตดอกไม้ก็จะปรากฏออกมาเองเป็นอัตโนมัติเลยครับส่วนที่สองก็คือป่า ป่านั้นสร้างยากที่สุดนะครับ เพราะเราจะต้องเผาพื้นดินให้เป็นที่ราบสีดำก่อน วิธีก็คือเราต้องสร้าง Solar Amplifier ที่เป็นตัวรวบรวมแสงอาทิตย์ แล้วก็ตามด้วย Desiccator ที่เป็นเหมือนจุดรวมชนวนติดไฟ จากนั้นเมื่อสร้างเสร็จก็แค่ภาวนาไม่ให้มันลามไปทั้ง map แบบที่เกิดขึ้นกับผมในฉากนี้ครับ ยังไงก็ตามซากต้นไม้ที่กองรวมกันหลังจากที่เผาเสร็จแล้วนะครับบริเวณนั้นเราจะใช้ unit Arboretum ที่เปลี่ยนฟอสซิลบนพื้นให้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ได้อย่างรวดเร็วครับเรียกได้ว่าเผาแป๊บเดียวไม่นานก็ได้ป่ากลับมาแล้วล่ะครับแถมต้นไม้เหล่านี้ยังเอารังผึ้งไปวางเพื่อเพิ่มอาณาเขตทุ่งดอกไม้ได้อีกด้วยเอาละครับและสุดท้ายก็คือบึงวิธีการสร้างเราจะใช้ unit Hydroponium สร้างทับลงไปบน irrigator ที่อยู่ติดแม่น้ำผลที่ออกมาก็จะได้บึงสวยงามแบบนี้ครับ ข้อสังเกตของเกมนี้ก็คือถ้าทรัพยากรสีเขียวของเราหมดก็แปลว่าต้อง restart เล่นใหม่และเราไม่สามารถ save ระหว่างเล่นได้นะครับฉะนั้นต้องเดินหน้าอย่างเดียวซึ่งผมเล่นรอบแรกบอกตามตรงเลยครับว่าทรัพยากรใช้จนหมดแต่ก็สร้างไม่สำเร็จตามเป้าสุดท้ายก็เลยต้องกด restart ไปจุด checkpoint อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็คือจุดที่เราต้องเริ่มทำภารกิจล่าสุดตั้งแต่ต้นนั่นเองยังไงก็ตามแม้จะต้องเล่นใหม่ผมก็ยังสนุกกับเกมนี้นะเพราะว่าเมื่อเราพัฒนาพื้นที่ให้อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเราก็จะเห็นพวกสัตว์ต่างๆย้ายเข้ามาได้เห็นลำธารน้ำใสเห็นฝูงกวางฝูงนกซึ่งมันค่อนข้างเป็นเกมที่เล่นแล้ว relax มากๆครับกระทั่งความเจ๋งแบบที่ผมไม่เคยเจอในเกมสร้างเมืองเกมไหนมาก่อนก็คือเมื่อ Ecosystem ของเราสมบูรณ์ครับภารกิจสุดท้ายที่ผู้เล่นต้องทำก็คือเก็บสิ่งที่ตัวเองสร้างทั้งหมดกลับขึ้นยานโดยเราจะต้องใช้ Recycling Drone ไปเก็บในจุด Loading Dock ที่อยู่บนน้ำกับ unit ไซโลที่จะช่วยเราเก็บกวาดบนบกนะครับแต่ว่าท้ายสุดก็จะต้องเอาเรือมาเก็บไซโลไปยัง airship เพื่อเป็นการปิด job อีกทีนึงฉะนั้นเราก็เปรียบได้กับผู้มาสร้างและจากไปโดยไม่เหลือร่องรอยการมีอยู่ของเราเอาไว้ให้ปนเปื้อนธรรมชาติเลยนั่นเองเรียกได้ว่าครบจบในตัวเองแบบเดียวกับ Advice เลยนะสิครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เจ็ด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวนะครับ เอาล่ะสุดท้ายถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดตัว demo มาเล่นได้จากระบบ Steam นะแต่ถ้าว่าตัวเกมเต็มยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายระบบต่างๆที่เล่าไปก็น่าจะมีปรับให้สมดุลแล้วก็มีมิติในการเล่นมากขึ้นเมื่อตัวเกมเต็มออกอย่างแน่นอนเท่าที่ผมทราบก็คือภาคเต็มจะมีพวกระบบฤดูกาลภัยธรรมชาติต่างๆเข้ามาเป็น challenge ให้กับผู้เล่นอีกด้วยยังไงคุณผู้ชมที่เล่นแล้วชอบก็กด wish list ไว้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ The Moof เอามาฝากคุณผู้ชมนะสุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ